นี่วันนี้ผมไปโรงพยาบาลกรุงทองมา แล้วทีเนี้ยมันไปช่วงเวลาเที่ยงๆพอดีเลย เออ แล้วทีเนี้ยคุณหมอเขาหิวข้าว เขาก็ได้ได้บอกกับคุณพยาบาลว่า เออ คุณพยาบาลไปบอกกับคนที่มารอคุณหมอหน่อยว่า ใครที่มารอคุณหมออ่ะให้ไปถอดเสื้อแล้วรอบนเตียงเลย คุณหมอจะได้ตอดเอ้ย คุณหมอจะได้ตรวจรวดเดียว เออ ทีเนี้ยคุณพยาบาลก็ได้ไปบอกกับคนที่มารอคุณหมอว่า เอาเอาใครที่มารอคุณหมอ เอาขึ้นเตียงรอเลย แต่คนที่มารอก็มีอยู่ประมาณสิบคนน่ะ เสร็จแล้วคุณหมอก็ไล่ตรวจทีละห้องเลย ก็ไปห้องที่หนึ่งกันเลย คนที่มารอคุณหมอ เออ ก็ตรวจตรวจตรวจไปตรวจไปจนถึงเตียงที่แปดก็ไม่มีอะไร เสร็จแล้วมาถึงเตียงที่เก้าโวยวายใหญ่เลย โธ่คุณหมอ หนูปวดฟันนี่ให้หนูมาถอดเสื้อรอคุณหมอทำไมเนี่ย เออ เครียดเครียด เสร็จแล้วไอ้เตียงเตียงเท่าไหร่นะ เตียงที่สิบสวนกลับมาว่า โธ่มึงอะแค่ปวดฟัน กูมาเก็บค่าไฟกูยังต้องถอดเสื้อเลย